สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงโดยรวมนะคะของชาวธาตุน้ำเนาะ ชาวธาตุน้ำคือชาวราศีมีนกรกฎพิจิกค่ะ ประจำเดือนตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ เรามาเปิดพลังงานพื้นดวงของชาวธาตุน้ำในเดือนนี้เนาะ ว่ามีพลังงานพื้นดวงเป็นยังไงบ้างนะคะ อืม ไพ่ใบแรกขึ้นมาเนาะอ๋อ เป็นห้าไม้นะคะ อุปสรรคปัญหาในเดือนนี้ที่คุณจะต้องพบเจออาจจะวุ่นวายหน่อยเนาะ ถ้าเป็นเรื่องงานก็เหมือนกับว่ายุ่งเหยิงกับเอ่อเพื่อนร่วมงานปัญหางานค่ะ เข้ามารุมเร้าเนาะ เข้ามาทดสอบความสามารถของชาวธาตุน้ำค่ะ ถ้าเป็นเรื่องความรักแล้วก็เอ่ออาจจะมีปัญหากระทบกระทั่งทะเลาะกันกับเอ่อคู่ครองได้นะคะ ในตรงนี้หรือกระทบกระทั่งกับแฟนกับคนรักเนาะ พลังงานของหกเหรียญค่ะ เอ่อในช่วงนี้อาจจะต้องได้เสียเงินเพราะต้องแบบ เอ่อเขาเรียกด้วยความเสน่หาเนอะดูแลแบบเอ่อพ่อแม่พี่น้องหรือว่าคนที่อายุอ่อนกว่าค่ะ หรือคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภจากผู้ใหญ่หรือผู้ใหญ่แบบอาจจะมีแบบเอ่อเขาเรียกอะไรซื้อของขวัญให้คุณซื้อแบบเอ่อด้วยความเสน่หาเนอะอาจจะเป็นพ่อแม่ก็ได้ อาจจะเป็นเอ่อเจ้านายก็ได้อะค่ะ ในตรงนี้หรือเป็นคนรักก็ได้เนาะมีพลังงานขึ้นมานะคะ พลังงานของสิบถ้วยก็มีความสุขกับครอบครัวนะคะพ่อแม่พี่น้องเป็นหลักเนาะแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองถึงงานจะยุ่งงานจะเยอะแต่ว่าด้วยพื้นฐานแล้วค่ะชาวธาตุน้ำค่อนข้างที่จะพร้อมเนาะในช่วงนี้ก็เหมือนกับว่าสุดท้ายแล้วครอบครัวเป็นที่พึ่งทางใจสุดท้ายแล้วจุดมุ่งหมายเป้าหมายคือทำเพื่อครอบครัวทำเพื่อสร้างครอบครัวนั่นเองนะคะ Queen of Swords เนาะคุณกำลังคิดตัดสินใจทำอะไรบางอย่างนะคะ ในตรงนี้อาจจะเป็นเรื่องของธุรกิจ อาจจะเป็นเรื่องของการลงทุนหรืออาจจะตัดสินใจเปลี่ยนงานโยกย้ายงานเป็นไปได้ค่ะ King of Swords อ่าเช่นกันนะคะ ไม่ว่าชาวธาตุน้ำที่เป็นผู้หญิงผู้ชายเนาะเหมือนกัน ในช่วงนี้มีการคิดการตัดสินใจที่จะลงทุนทำธุรกิจหรือว่าอย่างที่ Mika บอกไปแล้วเนาะว่าตัดสินใจที่จะเปลี่ยนงานโยกย้ายงานหรือเป็นช่วงเวลาที่เรื่องงานเนี่ยมันทำให้ตัวคุณเองอยู่ในจุดที่ต้องตัดสินใจในปัญหางานหรือตัดสินปัญหางานต่างๆด้วยด้วยตัวเองเป็นหลักอะค่ะ ในช่วงนี้เนาะเหมือนกับว่าอำนาจการตัดสินใจอยู่ที่ชาวธาตุน้ำค่ะ King of Wands คุณเป็นคนมั่นคงในความรักความสัมพันธ์ และคุณเป็นคนที่มุ่งมั่นที่จะตั้งใจที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวเนาะ อืมหรือว่าเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองพยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ชีวิตดีขึ้น เพื่อให้สถานะหรือฐานะดีขึ้นค่ะ Strength คุณเป็นคนที่แข็งนอกอ่อนใน คุณเป็นคนที่ภายนอกดูเข้มแข็งเนาะแต่ภายในของคุณเหมือนกับว่าจริงๆแล้วซ่อนความอ่อนแอไว้ บางครั้งบางทีเจ็บปวด บางครั้งบางทีเสียใจ แต่ไม่แสดงให้ใครเห็นหรือว่าพยายามที่จะ ไม่ให้ใครเห็น เพราะว่าไม่อยากให้ใครแบบ เยาะเย้ยหรือไม่อยากให้ใครได้รู้ว่าตัวคุณเองอ่อนแออยู่อะค่ะสำหรับชาวธาตุน้ำเนาะ The Tower ค่ะ ในเดือนนี้อาจจะมีเหตุการณ์หลาย ๆ เหตุการณ์ที่คุณไม่คาดคิดที่คุณไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้เนาะ หรือเป็นไปได้ที่ว่าจะได้รับข่าวดีจากทางไกลหรือว่าเอ่อจะได้รับข่าวดีจากเรื่องงานก็เป็นไปได้ค่ะ ถ้าคนที่มีคู่ครองแล้ว คนที่มีแฟนแล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องราวที่จะมีปัญหาทะเลาะกันประเด็นที่เรื่องไม่เป็นเรื่องอาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ Queen of Wands และสี่ถ้วย อ่า ค่ะ ก็บอกเลยว่าชาวธาตุน้ำเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองมุ่งมั่นตั้งใจที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวที่จะ เอ่อ ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ชีวิตฐานะทางสังคมหรือว่าฐานะของตัวเองดีขึ้นเนาะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองแบบ เอ่อ พยายามที่จะ เอ่อ หางานที่มันดีกว่าเดิมหรือว่าทำความมั่นคงให้กับตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจต่างๆมองหาค่ะ มองหาว่าจะทำอะไรที่มันจะสามารถแบบ เอ่อ สร้างเงินสร้างรายได้ขึ้นมาเพิ่มเติมเนาะในช่วงนี้ก็เป็นอะไรที่คิดเยอะแยะมากมายอะค่ะ นี่ก็เป็นพลังงานโดยรวมของ เอ่อ ชาวธาตุน้ำในช่วงเดือนตุลานี้นะคะ โอเคค่ะ เรามาดู เอ่อ ดวงการเงินนะคะ การเงินโชคลาภเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงเดือนนี้ของชาวธาตุน้ำเนาะ อืม การเงินก็ถือว่าถ้าจะทำธุรกิจใดๆก็ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จนะคะ แต่ก็เหมือนกับยังไม่รวยเปี้ยงป้างซะทีเดียวเนาะ แต่หมายถึงว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วยังสามารถที่จะขยายผลทำได้แบบยาวๆค่ะ อืม ห้าดาบ ธุรกิจที่ทำควรจะทำคนเดียวควรจะ อืม ทำกับเขาเรียกครอบครัวเนาะ ถ้าทำกับเพื่อนหรือคนสนิทนะคะ มันจะเกิดการขัดแย้งขึ้นได้เนาะ ในตรงนี้ก็ต้องระวังค่ะ The Lover เนาะ อืม ก็มีเกณฑ์ค่ะที่จะได้เงินจาก เอ่อ ความเสน่หาหรือมีคน support หรือมี เอ่อ คนที่นิสัยป๋าๆเนาะ มาจีบเข้ามาจีบเข้ามาแบบอยากจะ เอ่อ take care ดูแลชาวธาตุน้ำอะค่ะ ก็เป็นไปได้เช่นกันเนาะ The Empress อ่ะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไร มุ่งมั่นและตั้งใจอะค่ะ ที่เหมือนทำอะไรแล้วก็อยากที่จะประสบความสำเร็จเลย แต่ข้อเสียคือว่าคุณจะคิดนาน แล้วก็เหมือนกับไม่กล้าที่จะลงมือทำซะทีเดียวเนาะ เหมือนกับว่าคิดทบทวนอะค่ะ หลาย เขาเรียกอะไร เหมือนกับว่าโปรเจกต์นี่ยาวเป็นปีเนาะ กว่าจะได้ลงมือทำ แต่ว่าถ้าได้ลงมือทำใดๆแล้ว มักจะสำเร็จแล้วก็ประกอบการใดๆสำเร็จค่ะ เรื่องเงินในช่วงนี้ค่ะ บอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ เอ่อ เขาเรียกยังหมุนเวียนได้ดี ยังคล่องมืออยู่อะค่ะ อืม สภาพการเงินยังคล่องมือนะคะ สามเหรียญขึ้นมาตอกย้ำเนาะ ว่าเงินยังไหลลื่นได้ดีอยู่นะคะ Queen of Swords เอ่อ The Chariot เงินมากับงาน งานมากับเงินค่ะ ในตรงนี้เนาะ ยิ่งทำงานมาก ยิ่งได้เงินมากค่ะ Eight of Swords เนาะ อืม และ Nine of Cups อะค่ะ เรื่องเงินก็ถือว่า ชาวธาตุน้ำในหลายๆคนดีขึ้นจากที่ผ่านมาค่ะ มีเงินเข้ามาขยับขยายได้ดีกว่าเดิม แล้วก็เอ่อเหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาที่ เอ่อเขาเรียกลงมือทำอะไรแล้วก็ได้ผลกำไรตอบแทนได้เอ่อเขาเรียกอะไร มันเหมือนกับ เงินเข้ามือค่ะในช่วงนี้เนาะ บอกไว้เลยค่ะ คิดจะทำอะไรทำค่ะ ทำในสิ่งที่ตัวเองถนัด ทำในสิ่งที่ตัวเองมีกำลังมีแรงทุนเนาะ แล้วทำแล้วจะประสบความสำเร็จจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำค่ะ อ่า แล้วก็ดูเรื่องขอเปิดพลังงานเรื่องโชคลาภค่ะ การเงินที่มาจากโชคลาภ การเสี่ยงดวงมีไหมเอ่ย สองไม้ค่ะ แปดไม้ อืม เป็นช่วงเวลาที่การเสี่ยงดวงโชคลาภถือว่าดีค่ะ แล้วก็ The Hanged Man แต่เหมือนว่าเป็นทุกขลาภเนอะได้มาแล้วมันก็เหมือนกับ ได้มาแล้วเข้ามือซ้ายออกมือขวาอย่างเงี้ยค่ะ ได้มาแล้วไม่ได้อยู่กับในกระเป๋าเนาะ เป็นโชคลาภเนี่ยมีเกณฑ์มีโชคลาภเข้ามาเหมือนเป็นโชคก้อนใหญ่ด้วยนะ เพียงแต่ว่ามันเข้ามาแล้วก็มีโอกาสที่จะละลาย ไปแบบไม่ได้ไม่ได้เข้ามาแล้วทำให้คุณได้เอาไปฝากเอาไปเก็บ มันเหมือนกับมีเข้ามาแล้วก็มีโอกาสที่จะได้จ่ายออกไปเป็นทุกขลาภค่ะ แต่ก็ถือว่ามีดวงทางนี้นะคะ ยังไงแล้วการลงทุนมีความเสี่ยง ก็ระมัดระวังในการลงทุนทุกประเภทค่ะ แต่ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ชาวธาตุน้ำคือว่ามือขึ้นเนาะกอบโกยในเรื่องของทำธุรกิจ หรือว่าในเรื่องของ เอ่อการลงทุนที่จะค้าขายหรือว่าทำธุรกิจอื่นๆเนี่ยจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำค่ะในช่วงเวลานี้นะ โอเคค่ะ เรามาดูเรื่องการงานนะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ยสำหรับชาวธาตุน้ำ Temperance การงานถือว่าอยู่จัดอยู่ในช่วงเวลาที่ดีค่ะ ถึงชาวธาตุน้ำในหลายๆคนรู้สึกเบื่องานที่เป็นอยู่รู้สึกแบบอยากเอ่อเปลี่ยนงานเนาะ ก็บอกเลยว่างานที่ทำอยู่งานประจำที่เป็นอยู่ตอนนี้ดีค่ะ ยังสามารถที่จะไปได้ เรื่อยๆ แล้วก็มีอนาคตสดใสในเรื่องงานเนาะ แปดถ้วยค่ะ ใครที่เหมือนกับคาดหวังในงานใหม่ที่คุณแบบชอบแล้วอยากได้เนาะ และอยากทำในตรงนี้อันอยากยังยังไม่สมหวังเนาะ แต่อย่างที่ Mika บอกไปแล้วตั้งแต่เรื่องพลังงานเนาะ จะได้งานที่ยังไม่ใช่ยังไม่ชอบ ยังไม่เป็นงานที่ต้องใจอะค่ะ ก็เหมือนกับงานที่ได้งานที่ชอบยังไม่ได้ งานที่ได้ยังไม่ชอบเนาะ Nine of Swords ค่ะ ในช่วงนี้อาจจะชีพจรลงเท้าติดต่อเกี่ยวกับเรื่องงานเนาะ Queen of Swords ค่ะ ก็อย่างที่บอกเนอะพลังงานขึ้นมาชัดเจนว่าเอ่ออยู่ในช่วงเวลาที่ชาวธาตุน้ำในหลายๆคนค่ะ ต้องเป็นผู้นำโปรเจกต์ ต้องเป็นผู้นำในเรื่องงานเนาะ เหมือนกับในการประชุมต่างๆ คุณต้องเป็นคน present คุณต้องเป็นคนหาข้อมูลนู่นนี่นั่นนะคะ เพื่อจะเป็นคนที่เอ่อตัดสินใจในปัญหางานเรื่องงาน ในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงสำหรับชาวธาตุน้ำ แต่ถือว่าผลงานดีค่ะ เพราะ The Sun ขึ้นมาแล้วเนาะ งานดีงานเด่นค่ะในตรงนี้ อืม เขาเรียกอะไรทำไปแล้วไม่ผิดหวังทำไปแล้ว ไม่ใช่ว่าทำแล้วจะไม่ได้ผลตอบแทนนะคะ ห้าดาบ แต่ก็อย่างว่าค่ะ ทีมงานที่มีปัญหาตอนเนี้ย คุณก็เหน็ดเหนื่อยกับทีมงานหน่อยเนาะ เหมือนกับเพื่อนร่วมงานอาจจะเหมือนกับคิดเห็นไม่ตรงกัน แล้วก็เหมือนกับ อ๋อ ร้อยพ่อพันแม่ค่ะ เหมือนกับว่ามัน ต่างคนต่างมาต่างคนต่างคิดเนาะ มันก็เหมือนกับอาจจะไม่ตรงความคิดเห็นกัน แล้วก็มันอาจจะเจอทีมงานที่มีอีโก้อย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะเหมือนกับว่าเหนื่อยหน่อยในการที่จะประคับประคองให้งานมันสามารถที่จะหลุดพ้นไปได้ผ่านไปได้ค่ะ The Lover เนอะ เจ้านายเห็นเจ้านายเมตตาเจ้านาย เอ่อ เห็นในความสามารถของชาวธาตุน้ำนะคะ The Moon แต่คุณเป็นคนคิดเยอะคิดมากอะค่ะ บางทีบางครั้ง โดนเขาว่าโดนเขาตำหนิมาหรือว่า เอ่อ โดนเขา เอ่อ เขาเรียกเหมือนติอะค่ะ ในตรงเนี้ยมันก็เก็บมาคิดเก็บมาเครียดเนาะ น้อยน้อยใจอะค่ะ สี่ดาบ แล้วก็สิบดาบเนาะ ก็ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงในปัญหางานงานที่ทำประจำ ในตอนเนี้ยที่ว่าหนักแล้ว เดี๋ยวคุณจะเจอกับที่หนักกว่านี้ที่ เอ่อ เขาเรียกทำให้อาจจะแบบงานรัดตัวไม่มีเวลาประชุมทั้งวันประชุมตลอดเวลา แล้วก็งานเร่งงานรีบพวกเนี้ยค่ะ ค่อนข้างที่จะ เครียด แล้วก็เหมือนค่อยๆเครียดมากกว่าเดิมเนาะในเรื่องของงาน แต่ถือว่า เครียดแต่ว่าได้เงินเพิ่ม เครียดแต่ว่าผลงานดีผลงานเด่นค่ะ เอ่อ ไม่มีงานไหนที่ไม่เหนื่อยเนาะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ยังไงแล้ว งานถือว่าเป็นอะไรที่ทำให้ตัวคุณเองโดดเด่น แล้วก็ทำให้ตัวคุณเองมีผลงานค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคนที่สมัครงานไว้หรือว่าอยากได้งานใหม่หรือว่าอยากได้งานเป็นยังไงบ้างเอ่ย The World ค่ะ อ๋อ งานที่เป็นเกี่ยวกับบริษัทชาวต่างชาติคุณจะได้เนาะ หกดาบ มีการอยากที่ตัดสินใจลาออกจากงานประจำเนาะ อ๋อ Nine of Swords มีการตัดสินใจที่จะเปลี่ยนงานชัดเจนค่ะในตรงนี้ Nine of Pentacles Page of Cups ก็มีเปอร์เซ็นต์ค่ะที่จะได้งานนะ Page of Wands แต่แค่เหมือนกับว่ายังไม่โดนใจค่ะ ถ้าใครที่ยังไม่มีงานทำเลย ก็แนะนำให้ทำก่อนเนอะ ถ้าได้งานแล้วทำไปก่อนค่ะ เป็นการฝึกฝนตัวเองเนอะ เป็นการทำให้ตัวเองได้เก่งในเรื่องที่ตัวเองอาจจะยังแบบไม่ถนัดก็ได้นะคะ ในตรงนี้ให้โอกาสตัวเองก่อนนะ The Hierophant ในหลายๆคนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องงานที่สมัครไว้เนาะ Page of Swords Eight of Pentacles อ่า ถ้าขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้บนบานไว้คุณจะได้งานนั้นนะคะ แล้วก็ในหลายๆคนนะคะ บางอย่างที่ Mika บอกไปแล้วเนาะ จะได้งานที่ยังไม่ชอบแต่ว่าได้ งานที่ชอบแต่ยังไม่ได้ค่ะ ในตรงนี้มีพลังงานขึ้นมาใครที่สมัครงานไว้จะได้งานนะคะ ยังไงแล้วอย่าเพิ่งเลือกงานค่ะ ทำไปก่อนเนาะ สำหรับคนที่ยังไม่มีงานทำนะคะ แต่สำหรับใครที่มีงานประจำที่ดีอยู่แล้ว และยังได้งานที่ยังไม่ชอบก็แนะนำให้ทำที่ประจำก่อนค่ะ เพราะยังไงแล้วพลังงานของคุณยังโดดเด่นอยู่ค่ะ โอเคค่ะ มาดูดวงความรักโดยรวมของชาวธาตุน้ำนะคะ อืม มีพลังงานของรัก return นะคะสำหรับชาวธาตุน้ำที่โสดอยู่เนาะมีเป็นไปได้ว่าคนเก่าจะกลับมาค่ะ และในคู่ที่โกรธกันเนาะมีปัญหากันอยู่จะได้กลับมาคืนดี return จะได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ค่ะ Page of Swords เนาะก็มีปัญหาระหองระแหงกันเรื่องของคำพูดนะคะ เรื่องความรักเนี่ยเนาะอืม King of Cup นะคะ The Devil อ๋อระวังนะคะ คนที่เข้ามาในตอนนี้สำหรับคนโสดเนาะเขาจะเป็นคนที่เป็นแบบเหมือน เป็นเทพธิดาเทพบุตรอะทำให้คุณหลงไหลได้ปลื้มอะค่ะในตรงนี้จะแอบเผลอใจรักเขาหมดหัวใจตั้งแต่แรกเจอนะ อืม Nine of Cup คุณเป็นคนมั่นคงในความรักค่ะ ในหลาย ๆ คนนะคะกำลังรอลุ้นรักอยู่คนที่เป็นคนคุยนะ รอค่ะ รอว่าจะได้เป็นตัวจริงไหม The Moon ค่ะ คิดเยอะคิดมากในความสัมพันธ์นะคะ แปดไม้ในหลาย ๆ คู่ค่ะบอกเลยว่าเออเขาเรียกอะไรอยากจะ สร้างทริปกระชับความสัมพันธ์กับคนรักเนาะอยากจะไปเที่ยวอยากจะใช้เวลาอยู่กับคนรักค่ะในช่วงนี้สามดาบค่ะ คนที่มีคู่อยู่แล้วให้ระมัดระวังปัญหาเรื่องบุคคลที่สามที่จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์เนาะอืมในตรงนี้ก็ระมัดระวังค่ะ The Fool อ่ะคนโสด ชาวธาตุน้ำที่เป็นคนโสดนะคะ ยังรู้สึกว่ายังหวงแหนความโสดอยู่นะในช่วงนี้เก้าดาบเพราะว่าอะไรเพราะว่าเหมือนกับ อ๋อเรื่องงานก็เครียด เรื่องครอบครัวก็กดดันเนาะมันก็เลยทำให้ตัวคุณเองยังไม่ว่าง ที่จะเอ่อเปิดโอกาสที่จะคบใครที่จะมองใครในตอนนี้ค่ะ ชาวธาตุน้ำในคนโสดคือยังคงรักษาความโสดอยู่แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีใครเข้ามาเนาะมีเข้ามาแต่ยังไม่ถูกใจค่ะ ในช่วงเดือนนี้นะสำหรับคนมีคู่อยู่แล้วอะค่ะ ก็ระมัดระวังปัญหาที่จะระหองระแหงกันนะ แต่ก็ยังไงแล้วก็ยังคุยกันได้ยังปรับความเข้าใจกันได้ค่ะ แล้ว คนโสดในหลาย ๆ คนค่ะ มีเกณฑ์ที่จะมีคนเก่าๆที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งเนาะยังไงก็ คงได้มีโอกาสได้คุยกัน คงมีมีโอกาสได้แบบเปิดใจที่จะคุย เปิดใจที่จะ ได้พัฒนาความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งนี่ก็เป็นไปได้ค่ะ โอเคค่ะ นี่ก็เป็นพลังงานโดยรวมของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ แล้วกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ